เนี่ยฉันเองยูดายอน และเนี่ยยูอีจิน พี่ชายฉันเอง รีวิวพี่ชายหนึ่งศูนย์หนึ่ง เราสองคนไม่ได้โตมาด้วยกัน เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยพี่ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก เอาจริงๆ ใครๆก็คิดว่าพี่ไม่น่ารอด คุณปู่ทั้งตกใจแล้วก็ดีใจมากๆ พอรู้ว่าพี่ยังมีชีวิตอยู่ และตอนแรกฉันก็แอบเกรงๆกับพี่นะ แต่พี่ก็ใจดีมากๆ พอรู้ว่าฉันโดนเพื่อนๆแกล้ง พี่ก็ออกตัวปกป้องให้ตลอด และเห็นผอมบางแบบนี้แต่พี่แข็งแรงมากนะ จัดการพวกเด็กเกเรได้ด้วยตัวเอง และฉันก็มารู้ทีหลังว่าจริงๆ แล้ว พี่ไปเป็นทหารรับจ้างมาก่อน เป็นไงล่ะ พี่ชายฉัน โคตรเท่โคตรคูล แบบนี้ใครที่คิดจะมาแกล้งฉันอีก ขอให้คิดดีๆ คิดอีกที เพราะกับสสพี่ก็ไม่เว้น และนี่ก็เป็นฉากที่โคตรจะสะใจ คือฉันถูกเพื่อนในโรงเรียนทำร้ายร่างกาย พอพี่รู้พี่ก็ไปจัดการเพื่อนคนนั้นให้ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะจบแค่นั้น แต่ไม่ค่ะ พี่ฉันบุกไปถึงที่ทำงานพ่อกับแม่ของเพื่อนคนนั้น ซึ่งเขาเป็นถึงสอสอแต่พี่ชายฉันก็ไม่เกรงกลัวแต่อย่างใด แถมมีคลิปพร้อมแฉเรื่องแย่ๆที่ลูกตัวเองก่ออีก ถ้ายังไม่เลิกยุ่งกับฉัน เพิ่งเข้าใจคำว่า น้องสาวฆ่าใครอย่าแตะก็คราวนี้ หลบไปพี่ชายหนูมาแล้วจ้า พี่ชายสายบอดี้การ์ดอ่านเลยที่ LINE WEBTOON